เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยสาธุชนได้ร่วมกันรับบุญเก็บดอกทรัพย์บานชื่น ณ แปลงปลูกอี ลานจอด P11 ตรงข้ามวิหารโคด13 วัดพระธรรมกาย เพื่อเตรียมดอกไม้สำหรับโปรยต้อนรับพระภิกษุสงฆ์ในโครงการธรรมยาตราปีที่ 13 ซึ่งจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 31 มกราคม พุทธศักราช 2568 ที่จะถึงนี้เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งทุกท่านที่มารับบุญเก็บดอกทรัพย์บานชื่นในครั้งนี้ ได้พร้อมใจกันมารับบุญท่ามกลางทุ่งดอกทรัพย์บานชื่น สีสันสดใสสวยงามบานสะพรั่งเต็มสวน ซึ่งมีเนื้อที่หลายไร่ ทำให้มีทั้งสาธุชน ทั้งคนใหม่และคนเก่าเดินทางมาร่วมชื่นชม ความงามของทุ่งดอกทรัพย์บานชื่นกันเป็นจำนวนมาก และในวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกที่ทางวัดพระธรรมกายได้อนุญาตให้มีการเก็บดอกทรัพย์บานชื่น เพื่อใช้โปรยต้อนรับพระธรรมยาตรา ซึ่งมีทั้งเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกาย รวมทั้งสาธุชน ต่างทยอยเดินทางมาช่วยกันเก็บอย่างเบิกบานใจ เพราะบางท่านได้มีโอกาสเก็บเกี่ยวความปลื้ม ตั้งแต่ร่วมปลูก ดูแล รดน้ำ ใส่ปุ๋ย จนกระทั่งเก็บดอกในวันนี้ เรียกได้ว่าเก็บบุญกับโครงการธรรมยาตราอย่างเต็มที่ ซึ่งดอกทรัพย์บานชื่นที่ทุกท่านได้ร่วมกันช่วยกันเก็บในครั้งนี้ จะนำไปปลิดกลีบดอก เพื่อใช้โปรยต้อนรับพระธรรมยาตราในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ
พอดีคุณแม่เจ้าของร้านชวนมาค่ะ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกค่ะ โอ้โฮ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ เพิ่งเคยเห็นค่ะ เหมือนเชียงใหม่เลยอะ เหมือนแบบสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะ ไม่เคยเห็นเลยค่ะ วันนี้มาครั้งแรก ปลาบปลื้มใจรู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้เด็ดดอกไม้มาบูชาค่ะ เพื่อโปรยธรรมยาตราค่ะ ต้อนรับธรรมยาตราค่ะ ปลื้มค่ะ รู้สึกขนลุกไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ไม่เคยมาค่ะ อยากจะลองมาสักปีค่ะ ปีเนี้ยค่ะ ตอนเด็ดไปก็อธิษฐานจิตไปด้วยค่ะ ให้เราเจริญรุ่งเรืองค่ะ มีหน้าที่การงานดีค่ะ ก็มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือสั่งไว้สั่งสมบารมีค่ะ ให้เพิ่มขึ้นไปค่ะ แล้วก็รู้สึกประหลาดใจทำไมถึงทำได้ดี แล้วก็ปลูกได้สวยงามขนาดนี้ค่ะ เหมือนแบบคนปลูกต้องมีใจรักแล้วก็ศรัทธาในพระพุทธศาสนามากๆค่ะ ขอเชิญชวนทุกๆท่านเลยนะคะ มาช่วยกันเด็ดดอกไม้นะคะตลอดทั้งเดือนมกราคมนี้ค่ะ มาช่วยกันเด็ดเพื่อจะมาโปรยธรรมยาตราเดือนมกราคมนี้ค่ะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอเชิญชวนค่ะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารกับบุญ News ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตาม และชมคลิปข่าวสารของบุญ News ทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านสามารถอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ